สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่ไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ครับระหว่างกรุงธนบุรี เอฟซี ครับพบกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ และผู้เล่นที่น่าจับตามองในวันนี้ของกรุงธนบุรี เอฟซี ครับเป็นอนุชาสุนประโคนครับคนนี้เลยครับหมายเลข 11 ของเราครับ ก็มาอยู่ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายาครับในวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ก็นี่เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมกรุงธนบุรี เอฟซี ครับ ผู้ตัดสินในวันนี้ครับทำหน้าที่โดยอาจารย์นฤพลสวัสดีครับและกัปตันทีมของกรุงธนบุรี เอฟซี ครับเนื่องจากคุณพลกิจประชาติดโทษแบนครับ ตำแหน่งกัปตันทีมในวันนี้ครับผู้สวมปลอกแขนก็คือโคเน่บูกาซิดิกี้ครับ และผู้ตัดสินนฤพลสวัสดีครับเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นจากซ้ายไปขวา ยุทธนาอีกครั้งครับจ่ายตรงกลางให้วุฒิพงษ์แป้นชุมวุฒิพงษ์ทำชิ่งไปอีกครั้งหนึ่งที่ยุทธนาครับ ยุทธนาเปิดเข้ามาในเจ้าอันนี้โดนมงสกัดออกไปโดยอนุชาแล้วตรีเพชรยิงลูกนี้ก็ลอยโด่งข้ามคานออกไปครับ โอ้จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ต้องจบสกอร์ครับเนื่องจากบอลเข้ามาอยู่ใกล้ตัวแล้วครับก็หาโอกาสยิงได้ดีครับแต่ว่าก็ ยังไม่แม่นยำเท่าไหร่ครับสำหรับตรีเพชรเครือรัญญาครับ ปีกซ้ายวัย18 ปี เกียรติพงษ์เงินรบเขตครับจ่ายมาทางขวาครับยกมาจังหวะนี้บอลถึงยุทธนาจ่ายตรงกลางอนุชาสุนประโคนครับแต่งออกนอกแล้วยิงลูกนี้ก็ โอ้บอลนั้นก็หลุดกรอบออกไปครับลูกนี้ครับแต่งออกด้านนอกครับแต่ว่า ก็ยังหาจังหวะยิงได้แต่ก็ไม่ตรงกรอบครับ สำหรับลูกยิงของอนุชาสุนประโคนครับ วุฒิพงษ์บรรชุมครับวิ่งเข้ามายังตามจี้อยู่ครับแล้วตันมาได้ครับบอลถึงอนุชา จ่ายทางซ้ายตรีเพชรบอลนั้นย้อนหลังแต่ว่ายังเก็บได้อยู่ครับแล้วตรีเพชรล็อกหนึ่งจังหวะครับหลบไป2แล้วล็อกหนึ่งจังหวะแล้วยิงลูกนี้ก็ไม่ติดกองหลังแล้วโดนสกัดออกไปก็ชนเจ้าตัวออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ โหลูกนี้ทักษะของเจ้าแม็กครับตรีเพชรเครือนยาครับ โอ้หนุ่มน้อยวัย18 ปีเท่านั้นครับแหมเล่นเกมในระดับลีกภูมิภาคครับบอลอาชีพได้อย่างยอดเยี่ยมครับเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองหนึ่งคนของกรุงธนบุรี เอฟซี ครับ แต่เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดจะบุกมาบ้างครับเปิดมาจากด้านซ้ายครับบอลลอยเข้ามาในกรอบเขตโทษวิชาเทวงออกมาไม่ถึงบอลครับแล้วต้องย้อนกลับหลังไปก่อนครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด จ่ายกลับหลังให้อานนท์พงษ์ใหม่ครับอานนท์พงษ์ใหม่ลองชิปลูกนี้ก็บอลนั้นก็ ลอยข้ามคานออกไปครับ อานนท์พงษ์ใหม่ครับ จะฉวยโอกาสยิงจังหวะนี้ที่วิชาเทวงนั้นออกมาครับแต่ว่าก็ยังไม่ตรงกรอบ นุ้ยสาวุธไถกลาง ตั้งป้อมเปิดมาทางด้านหน้าวุฒิพงษ์แป้นชุม เบียดอยู่กับแผงหลังของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ จ่ายคืนกลับหลังมาให้ยุทธนาเลิศคลังครับยุทธนาแตะหนึ่งจังหวะแล้วเปิดมาตรงกลางอนุชาโหม่งลูกนี้ก็โอ้โห ลูกนี้หาจังหวะหม่งได้ดีครับแต่ว่าก็ยังไม่เข้ากรอบครับยังเฉียดเสาไปเฉียดเสามาสำหรับลูกยิงของอนุชาสุนประโคนครับ โอ้แต่ก็ทำได้ดีครับในการหาจังหวะขึ้นมาจบสกอร์จังหวะนี้ครับ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดบุกมาทางฝั่งซ้ายอีกครั้งนึงครับหยอดเข้ามาในกรอบเขตโทษก็เข้ามือวิชัยโทวงศ์ครับ ก็รับสบายครับไม่มีตัวมากดดันครับแล้ววิชัยโทวงศ์ออกบอลยาวครับ เลยมาถึงแดนของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดแล้วทำบอลตกอนุชาสุนประโคนเก็บได้แล้วแปด้วยซ้ายลูกนี้ก็โอ้โหเสียบเสาดีครับจังหวะนี้ครับ โอ้ไปปล่อยบอลตกครับสำหรับแผงหลังของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับก็ วิญญาณเวชฆาตครับจอมสังหารอนุชาสุนประโคนครับ โอ้ก็ไม่ปล่อยจังหวะนี้ให้พลาดโอกาสไปอีกแล้วครับ โอ้เบียดแย่งแล้วยิงด้วยซ้ายครับลูกนี้ก็เบียดเสาไปครับดูจากมุมหลังประตูครับบอลนั้น ค่อยๆกลิ้งครับเบียดเสาเข้าไปอย่างสวยงามครับ1-0ครับเจ้าบ้านครับ KRUNGTHONBURI FC ครับ ขึ้นนำเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด1-0จากผู้ทำประตูคนนี้นี่นะครับอนุชาสุนประโคนครับ แล้วบุกต่อเนื่องครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับหวังจะเอาประตูคืนครับหยอดเข้ามาจังหวะนี้มงแล้วก็วิชัยโทวงศ์ก็ ยังเข้ามาเก็บบอลไว้ได้ทันครับ วุฒิพงษ์แป้นชุมครับ ลากมาทางริมเส้นฝั่งซ้ายครับ เบียดอยู่กับแผงหลังของเมืองกาญครับแล้วมองหาเพื่อนยังไม่มีตัวมารับบอลครับก็จ่ายมาที่อนุชาสุนประโคนครับลูกได้เปรียบอนุชาจ่ายมาตรงกลางลูกนี้โอ้โหยุทธนาเกี่ยวบอลไม่ติดครับแหมถ้าเกี่ยวติดนี่มีลุ้นครับ โอ้โหสำหรับวิงเกอร์ทางด้านขวาครับยุทธนารัตคลัง วันนี้วุฒิพงษ์แป้นชุมครับวิ่งมา แล้วโดนล็อกผ่านไปได้ครับแล้วล็อกอีกหนึ่งจังหวะวุฒิพงษ์แป้นชุมยังอยู่ครับแล้วสกัดลูกนี้ก็โอ้ต้องชมความขยันของวุฒิพงษ์แป้นชุมครับแหมเจ้าตัวสะใจครับ ใช้ลูกขยันครับสามารถกดดันคู่ต่อสู้ได้ครับแล้วก็เป็นลูกตั้งเตะของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดแล้วเมืองกาญจน์บุกมาอีกครั้งหนึ่งครับ พงษ์สุยันครับจ่ายไปทางขวาครับ แล้วเปิดให้มาในกรอบเขตโทษลูกนี้หม่งไม่โดนครับเป็นสราวุธผายกลางก็สกัดออกไปก่อนครับแหมจังหวะหม่งครั้งแรกของเทพรักษ์นั้นไม่โดนครับแต่ว่ายังมีตัวเก็บตกครับเป็นสราวุธผายกลางครับแบ็คขวาครับลงมาช่วยเกมรับไว้ได้ทันท่วงทีครับลูกนี้ธวัชชัยบุผันครับ จ่ายมาให้ตรีเพชรครับตรีเพชรล็อกเข้าในครับเบียดแล้วยังไม่ล้มจ่ายมาทางซ้ายลูกนี้ครับมีตัวเติมครับธวัชชัยบัวผันครับธวัชชัยจ่ายมาให้ตรีเพชรตรีเพชรล็อกหนึ่งจังหวะผ่านไปได้แล้วแล้วจ่ายมาตรงกลางอนุชาแปรข้ามคานครับโอ้โห ลูกนี้ล็อกอย่างเหนือครับตรีเพชรครับแต่ว่าแปรไม่อนุชานี่อนุชานั้นจบไม่ลงครับ ต่อจอข้ามคานครับ โอ้โห ก็ได้ลุ้นครับสำหรับอนุชาสนประโคนแล้วลูกนี้ยุทธนาจ่ายเข้ามาครับแล้วเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเก็บบอลได้พลิกหนึ่งจังหวะมียุทธนาไปกดดันอยู่ครับ แล้วเปิดด้วยซ้ายจังหวะนี้ติดสราวุธผายกลางสราวุธบอลตกพื้นจับให้นิ่งแล้วลองชิปไกลลูกนี้ก็โอ้โหเกือบเสียบสามเหลี่ยมครับ โอ้จังหวะลักไก่ครับยิงไกลของสราวุธผายกลางครับแบ็คขวาหมายเลข2ลูกนี้ครับแหมเจ้าตัวเสียดายครับ เกือบที่จะเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงามครับสำหรับสราวุธผายกลางลูกนี้ครับเมืองกาญจน์อภิวัฒน์สมภารครับเปิดเข้ามาตรงกลางครับเทพรักษ์กิบรรจงบังอยู่ครับไม่ให้ไปไหนครับแล้วลากเข้ามาเปิดมาตรงกลางก็พี่ชายโทวงก็อ่านเกมขาดครับรับไว้ได้สบายครับสำหรับ ลูกเปิดของอโนชานี่ครับ slow motion ครับ โอ้รับไว้อย่างเนียนครับ อ่านเกมได้อย่างแม่นยำครับสำหรับวีชัยโทวงครับ ผู้รักษาประตูหมายเลข22ของกรุงธนบุรี FC ครับ อ่านขาดครับจังหวะนี้โคเน่ซิดิกี้ครับ วางบอลยาวทางซ้ายครับตรีเพชรเครือรัญญา ตรีเพชรเบียดอยู่กับอโนชาครับแล้วล้มลงไปตรีเพชรได้บอลอยู่ครับตรีเพชรมองตรงกลางแล้วจ่ายมาวุฒิพงษ์กันชุมแปรจอหน้าประตูครับ2-0ครับโอ้โหดูท่าดีใจครับแหมทุกคนหยุดครับหยุดก่อนครับเดี๋ยวจะโชว์ท่าดีใจให้ดูครับนี่ครับภาพช้าครับตรีเพชรเครือรัญญาครับจ่ายเข้ามาเนียนๆครับ ให้วุฒิพงษ์แป้นชุมครับแปรโล่งๆครับจังหวะนี้ ต้องเข้า 100% ครับแล้วเขาก็ทำได้ครับสำหรับวุฒิพงษ์แป้นชุมครับ ไปดูท่าดีใจครับใส่เข็มขัดแปลงร่างครับโอ้โหนี่เป็น ซุปเปอร์ฮีโร่ขวัญใจเด็กๆครับแหมใช้ท่าดีใจเป็นท่าแปลงร่างของซุปเปอร์ฮีโร่ครับ2-0ครับกรุงธนบุรี FC ครับขึ้นนำเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดโคเน่ซิดิกี้ครับจ่ายให้ยุทธนาเลิศคลังครับแล้วจังหวะนี้อ้าวหลุดไป2-3ครับกรุงธนบุรี3คนครับยุทธนาเลิศคลังยังแหวกอยู่ตรงกลางแล้วจ่ายครับจังหวะนี้โอ้โหไม่เข้าใจกันครับแหมเจ้าอาร์มยุทธนาเลิศคลังกับอนุชาสุนประโคนครับ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดบุกมาทางขวาครับมาอยู่ที่ปริญญาแล้วเข้าซ้ายแล้วเปิดเข้ามาในเสา2ลูกนี้ก็วิชาโทวงก็ปัดออกไปก่อนครับแหม ลูกนี้เกือบที่จะถึงศีรษะของอภิวัฒน์ครับแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านมือเจ้าบอยวีชัยโทวงครับแหมเหนียวหนึบจริงๆครับ อันคาปงจ่ายทางขวาให้ปติญญาครับเบียดอยู่กับโคเน่ซิดิกี้ครับแล้วเล่นลูกส้นมาให้อันคาปงลากเข้ากรอบเขตโทษแล้วเปิดด้วยขวาจังหวะนี้มาทางเสาไกลครับจากยานอากาศลูกนี้ก็ผู้ตัดสินนฤพล ครับมาเป่าเป็นจุดโทษครับโอ้โหเป็นจังหวะแฮนด์บอลของ สราวุธผายกลางครับ แล้วผู้ที่เข้ามายิงเป็นวิทูลสุขจิตครับสามารถตีไข่แตก ให้กับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดผู้มาเยือนได้ครับ2-1ครับ ดูภาพช้าครับ ยิงเข้าไปตรงกลางครับแหมวิชาโทวงนั้นพุ่งไปทางซ้ายของตัวเองครับ ก็ใส่สกอร์ให้กับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ2-1ครับจากวิทูลสุขจิตครับในจังหวะ ยิงจุดโทษลูกนี้ครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ2-1ครับ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดได้ประตูแล้วยังบุกต่อเนื่องครับจ่ายมาทางขวาตินยาครับตินยาเจอกับทอชชัยบุผันแล้วลองยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็เบาแล้วก็เข้ามือวิรชัยโทวงศ์ครับ ลูกนี้เบาเกินไปครับไม่สามารถผ่านมือวิชัยโทวงศ์ได้โคเนซิลิกี้จ่ายให้ตรีเพชรครับแล้วผู้ตัดสินครับนฤพลสวัสดีเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ กรุงธนบุรี FC ครับ ขึ้นนำเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ2-1ครับจากการทำประตูแรกของอนุชาสุนประโคนครับและประตูที่2ของวุฒิพงษ์แป้นชุมครับ 2-1ครับหลังจากผ่านไป45นาทีแรกครับ ก็ช่วงระหว่างพักครึ่งเวลาครับแฟนคลับพันธุ์แท้ของกรุงธนบุรี เอฟซีครับกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ ก็มาแลกผ้าพันคอแลกของที่ระลึกกันครับสำหรับมิตรภาพที่ดีในเกมลูกหนังครับผมทุกคนเป็นเพื่อนกันครับทั้งในสนามและนอกสนาม มาเริ่มกันต่อในครึ่งหลังครับเตะมุมของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดมงเข้ามาจังหวะนี้ก็ เป็นจังหวะมงของวิทูลสุขจิตครับ เบียดขึ้นมงแต่ว่าก็ออกหลังไปครับ จังหวะเตะมุมครั้งหนึ่งของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับเทคตัวขึ้นมงโดยอีนอกโอซอแล้วก็เข้ามือชัยโทวงครับ ได้มง2ครั้งติดครับสำหรับลูกเตะมุมของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ ตรีเพชรเครัญญาครับปั่นฟรีคิกลูกนี้ด้วยซ้ายบอลโค้งออกนอกกรอบไปครับ โอ้จากมุมหลังประตูนั้นถือว่าออกไปเยอะพอสมควรครับสำหรับลูกฟรีคิกซ้ายโป้งเท้าซ้ายของตรีเพชรครับ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดบุกมาทางขวาครับเจาะทางริมเส้นครับแล้วล็อกเข้ามาหนึ่งจังหวะเปิดเข้าตรงกลางมงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับแหมลูกมงของวิทูลสุขจิตครับ โอ้ไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับสำหรับจังหวะจบสกอร์ของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ ยุทธนาเลิศคลังครับทุ่มให้อนุชาสุนทรโคนโดนยันจังหวะนี้ไม่ฟาวล์ครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางวิทูลวิ่งเข้ามายิงลูกนี้ก็โอ้โหข้ามคานออกไปครับ ผู้ตัดสินเป่าให้เล่นต่อครับแล้วเป็นเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดได้จบสกอร์แต่ว่าก็ยังไม่สามารถทะลวงตะข่ายของกรุงธนบุรี เอฟซีได้ครับแล้วเปิดมาในจังหวะนี้โอ้เกียรติพงษ์เขินโอเครับสกัดได้ตรงเส้นพอดีครับโอ้โหลูกนี้ช่วยชีวิตครับ อนุชาสนประโคนวิ่งเข้ามายิงลูกนี้ก็เข้ามือของผู้รักษาประตูเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ เดี๋ยวบุกมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเมืองกาญจน์ บุกมาทางขวาแล้วครับแล้วเปิดด้วยซ้ายลูกนี้ก็เทพรักษ์ก็มงสกัดออกไปก่อนครับ ได้เสียวเหมือนกันครับสำหรับกองหลังของกรุงธนบุรี เอฟซีครับ การยูไนเต็ดครับอนุชาครับ เปิดมาตรงกลางลูกนี้บอลลงครับแล้วล็อกหนึ่งจังหวะพลิกบอลแล้วยิงลูกนี้ก็โอ้ไม่ตรงกรอบครับสำหรับเอกชัยจุมพิษครับพลิกบอลสวยครับแต่ว่าจังหวะสังหารนั้นก็ลอยข้ามคานออกไปครับวิชัยโทวงครับจังหวะนี้ตั้งเตะขึ้นมาครับวางบอลยาวมาด้านหน้าครับ มาดูที่เจนนี่มงมาให้อนุชาสุนประโคนอนุชาแต่งเข้าในแล้วจ่ายมาทางซ้ายครับ ทัศยาฟุชิกะล็อกเข้าขวามองแล้ว โอ้ยกลูกนี้เข้าไปอย่างเหนือชั้นครับโอ้ลูกนี้ครับโอ้โหดูเจ้าตัวครับ โอ้สะใจสุดชีวิตครับลูกนี้ครับโอ้โห ดูภาพช้าครับแต่งเข้าขวามองแล้วบรรจงครับจังหวะนี้สังหารย้อยข้ามศีรษะของผู้รักษาประตูครับ โอ้จิรศักดิ์นั้นปัดไม่ถึงครับ โหลูกนี้ถือว่าเป็นลูก เรียกได้ว่าสวยที่สุดในเลกแรกของกรุงธนบุรี เอฟซีเลยก็ว่าได้ครับสำหรับการทำประตูแรกของเจ้าตัวด้วยเช่นกันครับฟูจิโอกะทัศยะครับ โอ้โห นักเตะแดนซามูไรคนนี้ครับ ส่งกรุงธนบุรี เอฟซีครับขึ้นนำเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด3-1ครับจากลูกยิงสุดสวยลูกนี้สราวุธผายกลาทุ่มมาอันคาปงเก็บบอลได้แล้วทำบอลลั่นครับเป็นอนุชาสนประโคนจ่ายเข้ามาโดยไซก้อยครับให้ทัชยาฟิกะเก็บบอลได้แล้วโดนแย่งไปเอ้าแล้ว สุวัฒน์ครับสุวัฒน์ทำบอลพลาดอนุทินี่ตัดไปได้แล้วยิงด้วยขวาลูกนี้เงเรียบร้อยสิครับ4-1ครับ โอ้ไปกันใหญ่แล้วครับสำหรับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับสกอร์ไหลครับ4-1โดยเอามาดูที่จานี่ครับ ลูกนี้เป็นสุวัฒน์ครับแม่ทำบอลพลาดครับแล้วเอามาดูที่จานี่ครับฉกมาได้แล้วก็ ลูกนี้สังหารไม่เหลือครับ4-1ครับ กรุงธนบุรี เอฟซีครับทิ้งห่าง ทีมหัวตารางอย่างเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ จากลูกยิงลูกที่4ครับของอามาดูทิจานี่ครับ ในวันนี้ครับ4ประตูของกรุงธนบุรี เอฟซีครับไม่ซ้ำหน้ากันเลยครับ ถือว่าเป็นสกอร์ที่สูงที่สุดในเลกแรกของกรุงธนบุรี เอฟซีครับ4-1ครับ จังหวะนี้ของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับเอกชัยลองหยอดเข้ามาแล้วก็เข้ามือวิชัยโทวงศ์ครับ ลูกนี้สามารถลอยสปริงตัวเข้ามารับไว้ได้ทันครับสำหรับ วิชัยโทวงศ์ แล้วโนชาครับเปิดทางด้านขวา เอาบอลลงจ่ายไม่เพื่อนครับบอลมาอยู่ที่ปติญญาครับปติญญาตั้งป้อมยิงลูกนี้แล้วมงโอ้โหวิชัยโทวงศ์ครับ โอ้สปริงข้อเท้านั้นดีเหลือเกินครับแหมมงลูกนี้ก่อนที่จะย้อยตกเข้าประตูครับ สามารถเซฟสำคัญครับสำหรับวิชัยโทวงศ์ครับไม่ให้กรุงธนบุรีครับเสียประตูที่2ในเกมนี้ครับ แล้วจ่ายมาตรงกลางครับยิงอีกครั้งหนึ่งก็หลุดกรอบออกไปครับแหมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ เป็นจังหวะยิงของอภิวัตรสมพานครับลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับโอ้เสียดายจริงๆครับ จ่ายเข้ามาตรงกลางบุกมาต่อเนื่องอีกแล้วครับอันคาปงจ่ายมาทางขวาครับแล้วแตะหลบไปได้ลูกนี้ ไม่ฟาวครับเราจะสวนกลับครับกรุงธนบุรี เอฟซีครับทัศยาฟุจิกะจ่ายเข้ามาตรงกลางจะให้จตุชัยทั้งหมดครับตัวสำรองครับที่ส่งลงไปครับ 4-1 ครับ 5-1 ครับ 5-2 5-3 5-4 แล้วลูกนี้จตุชัยครับยังไม่จ่ายเพื่อนแล้วโดนดึงก็เป็นลูกฟาวครับโอ้ลูกนี้ครับ โอ้ลูกนี้คิดช้าทำช้าไปหน่อยครับสำหรับจตุชัยทองบุตรครับ งั้นก็มีโอกาสได้ประตูที่5ครับแล้วเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดบุกมาทางขวาครับ ยังไม่ล้มแล้วจ่ายกลับคืนหลังครับแล้วเป็นผู้ตัดสินครับ นฤพลสวัสดีครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ90 นาทีครับ กรุงธนบุรี เอฟซีครับสามารถเอาชนะเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด4-1ครับแล้วนี่ครับโค้ชอาพานุวัฒน์ยินผันครับเดินมาจับมือขอบคุณครับกับ ประเสริฐช้างมูลครับกุนซือของทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับก็ สำหรับ90 นาทีครับในเกมการแข่งขันฟุตบอลครับ ที่สนามมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายาครับเป็นทางด้านของทีมกรุงธนบุรี เอฟซีครับอัศวินดาบม้า สามารถเอาชนะทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับค้างคาวมหากาฬไปได้ด้วยสกอร์4-1ครับ ก็จบเกมครับก็เดินมาขอบคุณสตาฟโค้ชของทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับแล้วก็มาขอบคุณครับแฟนบอลของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับที่ตามเข้ามาเชียร์ถึงสนามมหาวิทยาลัยมหิดลครับ วิทยาเขตศาลายาในวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ขอขอบคุณครับแฟนคลับพันธุ์แท้ของทีมกรุงธนบุรี เอฟซีครับ โอ้ถ้าไม่มีพวกคุณครับวันนี้ครับกรุงธนบุรี เอฟซีคงไม่ได้เดินหน้ามาถึงจุดนี้ครับ ก็ท้ายรายการครับยังมีบทสัมภาษณ์ของหัวหน้าผู้สอนของทั้ง2ทีมรอคุณผู้ชมอยู่ครับ แล้วพบกันได้ใหม่ครับสำหรับรายการ KTFC SCORE ทุกการแข่งขันของทีมกรุงธนบุรี เอฟซีครับสวัสดีครับ
วันนี้ครับเกิดอะไรขึ้นกับทีมจ่าฝูงอย่างเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ
อ๋อครับครับก็ฟุตบอลฮะมันสามารถเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งเราต้องชมทีมกรุงธนวันนี้เล่นได้ดีมากครับซึ่ง เราเสียประตูเร็วเราก็ต้องการประตูฉะนั้นเมื่อการประตูต้องการประตูหลังก็รั่วฉะนั้นก็ดูโจมตีนะครับซึ่งเขาทำได้ดีมากครับครับครับ
ข้อผิดพลาดหลักๆในเกมนี้คืออะไรครับ
อากาศค่อนข้างร้อนครับทีมเราแข่ง6 โมงเย็นซึ่งมาเจออากาศ4 โมงที่นี่ค่อนข้างร้อนแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ยังเจอกันอีกแมตช์หนึ่งครับ
เป้าหมายของเมืองกาญจน์คือไปแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
ก็ทีมเราตอนแรกก็หวัง1 ใน 3ตอนนี้เรามาดีเกินคาดซึ่งเราก็ ไม่คาดคิดว่าจะมาเป็นที่หนึ่งนะครับแต่ก็ถ้ามีโอกาสแล้วอยากจะไปแชมเปี้ยนลีกครับ
การเสริมตัวนี้วางแผนไว้ยังไงครับ
ก็ เดี๋ยวปิดเป็นความลับก่อนครับนะครับ
ครับสุดท้ายก็ฝากถึงแฟนบอลเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดให้ติดตาม
ก็ ขอให้พี่น้องชาวเมืองกาญครับตอนนี้ซึ่งเราอาจจะไม่ได้แต้มแล้วไม่เป็นไรครับเรายังมีโอกาสแก้ตัวในบ้านครับแล้วก็ขอให้มาติดตามเชียร์ทีมของเราต่อไปครับ
ครับผมโค้ชอาครับพูดถึงรูปเกมในวันนี้หน่อยครับ
ครับ สำหรับรูปเกมในวันนี้ก็ ผมว่าเด็กทุกคนเล่นได้ดีทุกคนนะครับเขาทำในสิ่งที่พวกเราได้ตระเตรียมมาได้คาดการมาแล้วเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้สมบูรณ์แบบแล้วสิ่งที่มันสำลิดผลในวันนี้คือการจบสกอร์ที่เรารอมานาน ผมคิดว่าทีมเราเนี่ยเป็นทีมที่เล่นบอลได้ดีแล้วก็มีสปิริตทีมที่ดีแล้วก็ยังขาดอยู่เรื่องการทำประตูแค่นั้นเองซึ่งวันนี้เขาแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถทำได้ดีที่สุดนะครับขอบคุณครับ
ถ้าจะให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์วันนี้นักฟุตบอลของเราทำได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ตามแท็กติกที่วางไว้
จริงๆแล้วก็ยังมีข้อบกพร่องอีกเช่นเดิมนะครับเราชนะไม่ได้หมายความว่าเราดี 100% ซึ่งผมว่ามันน่าจะอยู่สักประมาณสัก 80% ครับซึ่งเขาทำได้ดี 80% เนี่ยแล้ว มันทำให้มีชัยเหนือคู่ต่อสู้ได้เนี่ยผมว่า มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ
ผม ถึงผู้ตัดสินในเกมนี้ครับมีอะไรจะคอมเมนต์ไหมครับ
โอ้โห ผมบอกเลยนะครับถ้าวันนี้ถ้าเรายิงไม่ได้นี่เราเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ ซึ่งผมก็ยังตำหนิกรรมการอยู่ดีนะถึงเราจะชนะก็ตาม ซึ่ง ผมว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสนามเนี่ยผมสงสารเด็กเรามากกว่า ซึ่งโดนกระทำต่างๆนานาเลยแต่ เราไม่ได้รับการ ตอบสนองที่ดีครับจากกรรมการ ผมฝากไว้แค่นี้ครับคงจะอีกเยอะครับกรรมการนะครับครับผม
ก็สุดท้ายครับพี่อาฝากถึงแฟนบอลครับยังมีอีกเล็กนึงครับผลงานของเรา
ครับ สำหรับเกมที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เรามั่นใจได้ว่ามันจะอยู่คู่กับเราไปตลอดก็คือกำลังใจจากแฟนบอลผมก็ยังหวังว่าแฟนบอลเนี่ยน่า จะพอใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แล้วก็มาเดินทางมาให้กำลังใจพวกเรามากๆอาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่ว่ากำลังใจที่ได้มันมหาศาลนะครับขอบคุณมากครับ